อย่าทำเป็นเล่นไปนะครับ การยิงขีปนาวุธครั้งล่าสุดของเกาหลีเหนือเมื่อวานนี้นี่ไม่ธรรมดาเลยครับ เพิ่งประกาศฉลองชัยชนะโดยคิมจองอึน บอกว่าการทดลองขีปนาวุธเมื่อวานนี้เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างงดงามยิ่ง เป็นขีปนาวุธพิสัยกลางถึงไกล เขาเน้นนะครับว่าพิสัยกลางถึงไกล และครั้งนี้ไม่เดี้ยงไม่แป๊ก ยิงไกลสูง ถึงขั้นที่เขาอ้างครับว่าสามารถเจาะไปถึงแผ่นดินใหญ่ของสหรัฐได้แล้ว คิมจองอึนโชว์ภาพเลยครับปรบไม้ปรบมือบอกว่านี่เป็น perfect weapon แปลว่าเป็นอาวุธสุดยอดสมบูรณ์แบบ ก็แปลว่าคิมจองอึนขณะนี้กำลังบอกกล่าวกับชาวโลกโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นเกาหลีใต้แม้กระทั่งจีนนะครับว่า เรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ไม่ต้องมาข่มขู่ฉันอีกต่อไปเพราะว่าการทดลองครั้งล่าสุดนี้ สามารถจะบอกกล่าวกับชาวโลกแม้กระทั่งนักวิเคราะห์ทางทหารของสหรัฐกับญี่ปุ่นก็บอกครับว่า ครั้งนี้ ยิงได้ไกล และยิงได้สูง คำว่าสูงนี่หมายความว่า ตั้งมุมของวิถีกระสุนเนี่ยมันจะไปได้ไกล ถึงขนาดที่ข้ามทวีปได้ที่เรียกว่า Intercontinental Ballistic Missile Intercontinental ก็แปลว่าข้ามทวีปได้ ครั้งนี้จึงทำให้เกิดความหวั่นวิตกพอสมควรครับว่า บรรยากาศอย่างนี้ เมื่อคิมจองอึนมีความฮึกเหิมอย่างนี้ การที่จะเจรจาตกลงหาทางลงนั้นดูเหมือนจะยาก จังหวะที่ยิงขีปนาวุธเมื่อวันอาทิตย์คือเมื่อวานเนี่ยมันตรงกับวันที่สีจิ้นผิงผู้นำจีนเปิดงานใหญ่ครับ งานสุดยอดประชุม One Belt One Road หรือเส้นทางสายไหมศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เปรี้ยงเลยครับแทนที่พาดหัวทั้งโลกจะเป็นความยิ่งใหญ่ของจีนในการที่ระดมเอาผู้นำจากร้อยกว่าประเทศเนี่ยมาร่วม ให้ความสำคัญกับโครงการที่จีนถือว่าเป็นชิ้นโบแดง แต่ปรากฏว่าข่าวใหญ่เมื่อวานนี้กลับกลายเป็นเกาหลีเหนือครับเพราะว่าเกาหลีเหนือเลือกที่จะใช้วันนั้น ทดลองขีปนาวุธ ที่เป็นพิสัยใหม่ ที่เชื่อกันหลังจากวิเคราะห์โดยผู้เชี่ยวชาญทางทหารผู้เชี่ยวชาญอาวุธของสหรัฐและญี่ปุ่นนะครับว่าดูจากวิถีกระสุนดูจากความสูงดูจากว่าไปหล่นตรงไหน ก็ทำให้เห็นว่าครั้งนี้แปลว่าวิวัฒนาการของอาวุธของเกาหลีเหนือนั้นก้าวไปอีกก้าวหนึ่งแล้วครับ เกาหลีเหนือเขาบอกเลยนะครับว่า นี่เป็นการพัฒนาความสามารถที่สามารถจะจากนี้ไปใช้ หัวรบนิวเคลียร์ขนาดหนัก ที่เป็นขนาดใหญ่ใช้คำว่า large scale heavy nuclear warhead แปลว่าการทดลองครั้งนี้เนี่ย เพิ่มประสิทธิภาพสมรรถภาพในการที่สามารถจะเอาหัวรบนิวเคลียร์ไปติดอยู่ตรงจรวดแล้วยิงสูงยิงเป้าที่แม่นยำ เมื่อวานนี้ที่ยิงเนี่ยไปลงใกล้ๆกับรัสเซียครับ ไปลงในทะเลญี่ปุ่นแต่ใกล้รัสเซียมากกว่าที่จะใกล้กับญี่ปุ่น เขามีรายละเอียดอย่างนี้เลยนะครับว่า ตัว ขีปนาวุธเนี่ย ยิงจากมุมสูงที่สุด เพื่อที่จะไม่ให้กระทบต่อความมั่นคงหรือว่าประเทศใกล้ๆหมายความว่าถ้ายิง ต่ำเนี่ยมันสามารถที่จะ ไปกระทบหรือว่าเป้ารอบๆบ้านเนี่ยมันจะไปโดนเข้าได้ โดยเฉพาะถ้ามันหลุดจากวิถีโค้ง มันก็สามารถจะทำให้ เจ้าขีปนาวุธเนี่ยไปลง หรือระเบิดที่มันติดหัวเนี่ยไปลงในเพื่อนบ้านครั้งนี้จึงยิงสูงเป็นพิเศษ ยิงไปทั้งหมดเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลเมตร ยิงไปไกลนะครับเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลเมตร ความสูงนี่ความสูงนี่สำคัญนะเพราะว่าเป้าถ้าหากยิ่งสูงยิ่งไปได้ไกลครับความสูง สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตร นี่เป็นรายงานทางการจากสำนักข่าวกลางของเกาหลีเหนือที่ชื่อ เค ซี เอ็น เอ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ให้รายละเอียดถึงขั้นที่ว่าฉันไม่มีความลับฉันสามารถจะบอกกล่าวได้เลยว่าอาวุธใหม่ของฉันเนี่ยทำอะไร ที่พวกคุณโดยเฉพาะอเมริกาจะต้องกลัว ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ก็จับทุกรายละเอียดเลยครับบอกว่าความสูง ที่ขีปนาวุธเกาหลีเหนือครั้งนี้เนี่ย แปลว่ามันสามารถที่จะยิงด้วยวิถีโค้งที่สูง ซึ่งก็จะ ทำให้การความสามารถในการยิงไปไกลเนี่ยเพิ่มสมรรถภาพมากขึ้น ซึ่งถ้าบอกปกติเนี่ยถ้ามันยิงในจุดวิถีโค้งปกติเนี่ยวิถีกระสุนปกติเนี่ยมันก็จะยิงได้ประมาณ สี่พัน กิโลเมตร สี่พัน กิโลเมตร คนก็กลัวครับว่าไอ้ สี่พัน กิโลเมตรเนี่ยมันแปลว่ามันข้ามทวีปได้ นี่คือความสามารถที่เกาหลีเหนืออ้างว่าตัวเองบรรลุแล้ว ในคำแถลงการของ เค ซี เอ็น เอ สำนักข่าวของเกาหลีเหนือเนี่ยบอกเลยครับว่า ถ้าหากสหรัฐพยายามที่จะยั่วยุเกาหลีเหนือ จะไม่สามารถหลีกเลี่ยงมหันตภัยใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ นี่อ้างใครอ้างคิมจองอึนพูดนะครับ ไม่ใช่แค่แถลงการทางการอ้างท่านผู้นำเกาหลีเหนือบอกเลยครับว่าถ้าสหรัฐยั่วยุเกาหลีเหนือขอให้ทราบว่าจะไม่มีทางหลีกเลี่ยงมหันตภัยใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ และก็เตือนสหรัฐนะครับว่า ไม่ควรที่จะปฏิเสธความเป็นจริงว่า แผ่นดิน ใหญ่เมนแลนด์และแปซิฟิก เขตปฏิบัติการของสหรัฐในแปซิฟิกและแผ่นดินใหญ่ของสหรัฐนั้น อยู่ใน sighting range for strike อยู่ในรัศมี ที่ ขีปนาวุธใหม่ของเกาหลีเหนือนั้นเจาะไปถึงได้ และมีวิธีการมีความสามารถมีแสนยานุภาพทุกประการ ที่จะตอบโต้สหรัฐ แปลว่าหนึ่ง การทดลองของเกาหลีเหนือเมื่อวานเนี่ย เขายืนยันแม้กระทั่งฝ่ายอเมริกาและญี่ปุ่นก็ยืนยันนะครับว่า ครั้งนี้อาวุธร้ายแรงกว่าทุกครั้ง สอง โอกาสที่จะยิงไปถึงสหรัฐอเมริกานั้น มีความเป็นไปได้สูงขึ้น สาม เกาหลีเหนืออ้างว่าสามารถยิง เป้าของสหรัฐในแปซิฟิกและแผ่นดินใหญ่ของสหรัฐ และถ้าหากสหรัฐตอบโต้เกาหลีเหนือเกาหลีเหนือก็อ้างว่ามีแสนยานุภาพมีสมรรถภาพมีศักยภาพในการตอบโต้ ด้วยเช่นกัน นี่แปลว่าจังหวะของการทดสอบขีปนาวุธครั้งนี้ได้เป้าสองอันเลยครับหนึ่งทำให้จีนรู้สึกว่า เกาหลีเหนือ ไม่ใช่เด็ก ว่านอนสอนง่ายอีกต่อไป ขณะที่จีนต้องการจัดอีเวนต์ใหญ่ที่สุดในเรื่องของ เส้นทางสายไหมศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เกาหลีเหนือก็แย่งซีน ก็ แย่งพาดหัวด้วยการทดลองขีปนาวุธ สอง เป็นจังหวะ ที่ประธานาธิบดีเกาหลีใต้คนใหม่ มูนแจอินเพิ่งจะมารับตำแหน่งได้ ไม่กี่วันเท่านั้นเองหลังจากเลือกตั้ง แปลว่าเกาหลีเหนือต้องการจะส่งสัญญาณเตือนไปที่ผู้นำเกาหลีใต้ด้วยครับว่า คุณจะบอกว่าคุณพร้อมจะมาเจรจาก็ว่ามา แต่ว่าอย่าลืมนะว่าเรามีอาวุธร้ายแรงที่เรา สามารถจะต่อรองในเรื่องต่างๆที่คุณอาจจะคิดว่าเราไม่มีได้ อย่าอ้างสหรัฐอย่าไปกอดสหรัฐกอดญี่ปุ่นเอาไว้เพราะว่าเรามีอาวุธร้ายแรงที่ทำลายพันธมิตรที่ยิ่งใหญ่ของคุณแล้ว แปลว่าบรรยากาศเดิมที่มูนแจอินบอกว่าพร้อมจะบินไปเปียงยางไปจับมือเจรจาหาทางสันติภาพสำหรับคาบสมุทรเกาหลีนั้นดูเหมือนจะห่างไกลขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง นี่คือความหวาดหวั่น ถึงแม้ว่า ทูตสหรัฐประจำ ยู เอ็น นิกกี้เคลลี่จะบอกว่าโอ้ยที่เกาหลีเหนือทดสอบทดลองขีปนาวุธเนี่ยมาจากความตกใจความหวาดหวั่นความประสาทกิน อยู่ ไม่สามารถที่จะมีความไว้วางใจว่าตัวเองจะอยู่รอดไหมฉะนั้นจึงทดลองตูมตูมตามตาม แต่นั่นก็เป็นการพูดการทูตประเภทบลัฟกลับมาเท่านั้นเองครับถ้าเราดูให้ดีก็จะเห็นนะครับว่าครั้งนี้ เป็นจุดที่อาจจะมีภาวะ พลิกผันได้สูงมาก โดยเฉพาะในขณะที่โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐไม่มีสมาธิเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศเท่าไหร่ เพราะไปเจอกับ เรื่องอื้อฉาวว่าด้วยการปลดผู้อำนวยการ เอฟ บี ไอ เจมส์โคมีที่ดูเหมือนว่าจะมีการขยายผลโดยฝ่ายต่อต้านให้เห็นว่านี่คืออันตรายมากอันตรายอย่างยิ่ง ที่ทรัมป์พยายามจะขัดขวางกระบวนการยุติธรรม โดยปลดผู้อำนวยการ เอฟ บี ไอ เพื่อไม่ให้มาสอบสวนความโยงใยระหว่างรัสเซียกับเขาและคนใกล้ชิด ถ้าหากมีการพิสูจน์ว่าเป้าหมายชัดเจนของการปลดผู้อำนวยการ เอฟ บี ไอ นั้นเนี่ยไม่ใช่เหตุผลของความไร้ประสิทธิภาพปกติธรรมดา แต่ว่าเป็นการสกัดกั้นไม่ให้ เอฟ บี ไอ มาสอบสวนตัวเองเกี่ยวกับเรื่องรัสเซียแล้วก็ เข้าข่าย obstruction of justice ครับขัดขวางกระบวนการยุติธรรมความผิดนี้ร้ายแรงครับความผิดนี้ไปถึงขั้น impeachment เลย ความผิดนี้เท่ากับเป็นการจงใจที่จะก่ออาชญากรรม ไม่ให้ความยุติธรรมเกิดขึ้นตามกระบวนการปกติได้ ประเด็นนี้แหละครับที่บิลคลินตัน สมัยที่มีเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับมอนิก้าเลวินสกี้ถูกกล่าวหา ตอนที่สภาทำท่าจะมีการ impeach หรือว่าไต่สวนเพื่อถอดถอนคลินตันเนี่ยประเด็นข้อกล่าวหาไม่ใช่อยู่ที่เรื่องชู้สาวกับมอนิก้าเลวินสกี้เป็นหลักครับ ข้อหาหลักเลยคือ obstruction of justice คือขัดขวางกระบวนการของการสอบสวนที่ควรจะเกิดขึ้นตามปกติ ยิ่งสมัยริชาร์ดนิกสันคดีอื้อฉาวเกี่ยวกับวอเตอร์เกตนั่นยิ่งหนักเลยครับ เพราะว่ามีการปลดมีการไม่ยอมให้อัยการอิสระอัยการพิเศษเนี่ยทำหน้าที่ในการสอบสวนปลดย้าย ชั่วข้ามคืนเหมือนกับที่ทรัมป์ทำกับเจมส์โคมีนี่แหละครับ ฉะนั้นเข้าข่ายว่ามี obstruction of justice แล้วก็ความผิดร้ายแรงเป็นอย่างยิ่ง นี่คือสิ่งที่เราจับมาประเด็นเช้าวันนี้ว่าเกาหลีเหนือทำอย่างนี้มีความฮึกเหิมมากนะครับบรรยากาศที่เกาหลีเหนือเช้าวันนี้นี่เป็นการเฉลิมฉลองท่านผู้นำนี่ออกมาปรบไม้ปรบมือประชาชนทั้งประเทศลุกขึ้นมาแสดงความยินดีว่าบัดนี้เรามีอาวุธร้ายแรงพอที่จะตั้งหลักปักหลักสู้กับสหรัฐอเมริกาที่มีแผนจะเข้ามายึดครองโค่นล้มระบบเศรษฐกิจของเราจะมายึดครองจะมาสังหารผู้นำของเราบัดนี้อาวุธ ล่าสุดที่เราทดลองนั้นสามารถยิงไกลไปถึงสหรัฐอเมริกาแล้ว จึงทำให้ทุกคนฮึกเหิม และคิมจองอึนก็จับจับจังหวะนี้แหละครับ ที่จะสร้างความสำคัญให้กับตัวเองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง น่าสนใจว่าอย่างนี้เนี่ยแปลว่าโอกาสของการเจรจา โอกาสของการทำให้เกิดความเข้าใจว่าสงครามหรือว่าความเสี่ยงสงครามจะลดน้อยถอยลงหรือไม่ ดูเหมือนจะลดน้อยลงไปอย่างยิ่งเลยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมีคนวิเคราะห์ทางด้านอาวุธเขาให้ดู และผมก็จะให้ดูนะครับว่า ซีนะครับเขา วาดภาพนี้ให้ดูเลยครับว่าการยิง ขีปนาวุธเนี่ยมันมีหัวรบอย่างไร ให้ดูตรงนี้นะครับว่ามันจะยิงจากตรงนี้ครับ นี่คือ launch นะครับเมื่อวานนี้ยิงจากเมืองชื่อคูซอง ซึ่งอยู่ทางตะวันตกของเกาหลีเหนือติดกับชายแดนจีนครับ แต่ว่า ขีปนาวุธลูกนี้มันไปลงที่ทะเลญี่ปุ่นใกล้กับรัสเซีย รัสเซียก็ออกมาบอกว่าเฉยๆว่าไม่รู้สึกคุกคาม แต่ว่าแน่นอนครับรัสเซียก็ต้องการที่จะเห็นว่าตัวเองยืนอยู่คนละข้าง กับสหรัฐในทุกๆเรื่องนี่ครับจุดนี้นะครับยิงตรงนี้ แล้วต้องยิงสูงครับเพื่อจะไปไกล มันก็จะมาถึง first stage นี่คือตัวขีปนาวุธ หัวรบอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะต้องถึงจุดที่จะปล่อยหัวรบออกมา มันก็จะยิงขึ้นไปสูงครั้งนี้สูงเป็นพิเศษครับ สูงขึ้นไปเนี่ยถึงจุดสุดยอดนี่ สองพัน กว่ากิโลนี่ first stage แล้วมันก็จะมา มันก็จะทิ้ง <coughs> จาก first stage มันก็จะทิ้งหัวกระสุนออกไปก่อน มาถึงจุดที่สอง second stage เห็นนะครับ นี่คือ ไปถึงขั้นสอง มันจะยิงด้วยองศาที่ค่อนข้างจะ steep ค่อนข้างจะชันขึ้นไปสูงนี่ครับ มันจะบิน ไปถึงจุดสูงสุดก่อนที่จะลงเนี่ย เมื่อสักครู่ เค ซี เอ็น เอ ของเกาหลีเหนือบอกว่า บินไปสูงถึง สองพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร ตรงนี้ก็จะเป็นจุด วิถีกระสุนที่ลงแล้วครับ เริ่มลง เหลือแต่ warhead แล้วครับ นี่คือหัวรบ หัวรบลงมาละ นี่มันก็จะตูมลงมา จะมาระเบิดตรงนี้ครับ นี่คือเป้า สมมุติว่านี่คือแผ่นดินอเมริกา มันก็จะเป็นวิถีที่บินขึ้นไปสูงพอที่จะลงรถถ้า บินไม่สูงเท่าไหร่ สมมุติว่าวิถีโค้งเนี่ยมันไม่สูงเท่าไหร่ ความเสี่ยงที่จะมาลงแถบนี้ครับ ก็จะมีมาก ฉะนั้นคราวนี้เนี่ยบินสูงเป็นพิเศษเพื่อจะพิสูจน์แสนยานุภาพว่าสามารถบินสูงและก็ไปหล่นเป้าหมายไกล มันจะระเบิดตุ้มตรงนี้เลยครับ นี่คือคำอธิบายว่าที่ เร็วและสูงเนี่ยมีผลอย่างไรต่อการทำลายเป้าหมาย ภาพนี้ บี บี ซี วิเคราะห์ครับ บอกว่าผู้เชี่ยวชาญอธิบายให้ฟังว่า ถ้าหากยิงในมาตรฐานปกติหมายถึง วิถี standard trajectory หมายถึงวิถีกระสุนปกติเนี่ยมันสามารถมีรัศมีได้ถึง สี่พัน กิโลเมตรทีเดียวแต่นี่พอบินสูงเนี่ยมันก็จะ ร่วงลงมาใกล้หน่อย นี่คือภาพอธิบายว่าทำไม การทดสอบขีปนาวุธของเกาหลีเหนือเมื่อวานนี้เนี่ย จึง มีความสำคัญที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญด้านทหารทั้งหลายมานั่งวิเคราะห์ว่าเกิดอะไรขึ้นและจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเข้าใจถึงเป้าหมายจุดประสงค์ของเกาหลีเหนือที่ต้องการ ผมเชื่อครับว่าเป้าหมายชัดเจนของคิมจองอึนเนี่ยก็คือการ บอกกล่าวกับชาวโลกได้ว่าเขามีความสามารถในการพัฒนาอาวุธร้ายแรงที่อเมริกาจะมองข้ามเขาไม่ได้ ฉะนั้นการเจรจาใดๆที่จะมีนั้น อเมริกาญี่ปุ่นเกาหลีใต้แม้กระทั่งจีนจะต้องเข้าใจว่าเกาหลีเหนือไม่ใช่หมู เกาหลีเหนือไม่ใช่จะยอมสวามิภักดิ์ง่ายๆและ ถ้าหากสหรัฐคิดการใหญ่ คิดจะบุกคิดจะถล่มเกาหลีเหนือแล้วก็คิดให้ดีเพราะว่าเกาหลีเหนือพร้อมจะสู้ตาย พร้อมที่จะใช้อาวุธล่าสุดที่พัฒนาได้ถล่มแผ่นดินใหญ่ของสหรัฐและจะใช้คำนี้ครับว่าสหรัฐจะเผชิญกับหายนะที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ เชื่อไหมครับว่าสหรัฐเอง ก็ต้องคิดหนักเหมือนกัน เพราะว่ามันคุ้มไหมครับที่จะ เล่นเกมเสี่ยง สมมุติว่าบอกว่าอเมริกาบอกยิงมาเลย คุณยิงมา ฉันมีระบบต่อต้านขีปนาวุธที่เรียกว่าทาร์ดในเกาหลี ใต้ และแน่นอนในมหาสมุทร แปซิฟิก จากฮาวายเนี่ยก็จะมีระบบต่อต้านที่สามารถยิงสวนขึ้นไป ภาพนี้ที่เราเห็นก็คือว่าทางเกาหลีเหนือถ้ายิงขึ้นมาบน ท้องฟ้าไกลรัศมีอย่างไรก็ตามแต่สหรัฐจะต้องจับได้ตั้งแต่ตอนยิงแล้วครับรู้ว่า ส่วนโค้งวิถีกระสุนเป็นอย่างไร ทางด้าน ระบบต่อต้านนั้นก็จะต้องจับ ให้ได้ด้วย ระบบคอมพิวเตอร์ล่าสุดแหละครับจับได้ว่ามันเป็น ด้วยความเร็วเท่าไหร่ ความสูงเท่าไหร่ ระบบต่อต้านขีปนาวุธของสหรัฐถ้าหากเป้าหมายคือ แผ่นดินใหญ่สหรัฐจุดกลางก็คือฮาวายที่เป็นฐานปฏิบัติการศูนย์บัญชาการรบของสหรัฐก็จะยิง ขีปนาวุธขึ้นมาสวนตุ้มกันกลางอากาศเลยครับ พูดแล้วเหมือนในหนังใช่ไหมครับพูดแล้วเหมือนกับว่ามันเป็นการ์ตูนได้มันทำไมยิงขึ้นอีกฝ่ายหนึ่งรู้ทันยิงสวนเปรี้ยงทำลายกันกลางอากาศเลยได้ แต่ผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธบอกว่าทำได้แล้วครับ เทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยใครมีเทคโนโลยีได้ เก่งกว่าก้าวหน้ากว่า ก็สามารถชนะศึกสงครามเหล่านี้ได้ แต่ทุกคนก็หวังว่าไม่ต้องใช้ ศึกสงครามนี้ ไม่ต้องใช้เทคโนโลยีนี้เพราะว่าความเสี่ยง ที่จะก่อให้เกิดความเสียหายทั้งชีวิตทรัพย์สิน และสำคัญกว่านั้นก็คือการขยายผลกลายเป็นสงครามระดับโลกนั้น มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ ฉะนั้นเรายังไม่ได้ยินเสียงจากนายพลยักษ์ยักษ์ของสหรัฐ เหมือนกับเมื่อเดือนที่แล้วตอบโต้เกาหลีเหนือแต่ผมคิดว่าวันสองวันนี้เราจะเห็นครับว่าสหรัฐก็จะอยู่เฉยๆไม่ได้เช่นเดียวกัน แปลว่าความพยายามสหรัฐที่ให้จีนกดดันเกาหลีเหนือพยายามที่จะไปให้บอกกล่าวว่าจะหาทางลงกันอย่างไรเข้าไปที่สหประชาชาติกดดันคว่ำบาตรต่างๆนานานั้น ถึงวันนี้ยังไม่เห็นผลยิ่งเมื่อวานนี้ทดลองขีปนาวุธแล้วคิมจองอึนเชื่อว่าสำเร็จ ยิ่งยากขึ้น ยิ่งทำให้การเผชิญหน้าทางทหาร มีสูงขึ้น นี่คือสถานการณ์ล่าสุดเช้าวันนี้ที่ผมนำข้อมูล สดสดร้อนร้อนเมื่อสักครู่ของเกาหลีเหนือ เค ซี เอ็น เอ ออกข่าวและชี้แจงรายละเอียด ของ สมรรถภาพขีปนาวุธและหัวรบใหม่ล่าสุด ซึ่งฟังดูแล้วไม่น่าสบายใจแต่เป็นข้อเท็จจริงที่เราต้องรับรู้จะได้เกาะติดสถานการณ์ใกล้ชิดกันต่อไปครับ เกาะติดนะครับเพราะว่าเรื่องนี้ผมเชื่อว่าจะมีผลต่อระเบียบโลกเป็นอย่างยิ่ง ขณะที่เรามองจีนสีจิ้นผิงเปิดสัมมนาสุดยอดประชุมสุดยอดว่าด้วย One Belt One Road นั่นคือเศรษฐกิจนั่นคือยุทธศาสตร์ geopolitics นั่นคือยุทธศาสตร์ภูมิรัฐศาสตร์จีนต้องการให้โลกสงบเพื่อตัวเองจะได้ขยายเศรษฐกิจ เหมือนกับมีคนบอกว่าจีนตั้งของขายละทำของมาขายต้องการกำไรต้องการให้ทั้งโลกซื้อของเขาอยู่ดีๆมีเด็กเกเรเด็กแว้นเกาหลีเหนือมาขับมอเตอร์ไซค์เปรี้ยงชน ร้านรวงที่จีนตั้งขึ้นมา จีนต้องหงุดหงิดแน่นอนครับฉะนั้นจีนจะต้องไปปลอบใจเด็กแว้นบอกว่าใจเย็นๆอย่าเอาหนังสติ๊กที่มายิงข่มขู่คนชาวบ้านแถวนี้เขากำลังจะทำมาหากินกันเขากำลังจะสร้างบ้านสร้างชาติกันคุณจะมาอาละวาดโวยวายอะไร เด็กแว้นก็คงจะบอกกับพี่ใหญ่จีนนะครับบอกว่าก็พี่ไปคบกับไอ้กันเนี่ยไอ้คาวบอยนั่นน่ะ มันจะมาฆ่าผมมันจะมาทำลายผมมันจะมา จัดการกับผมแล้วพี่ยังไปเล่นกับเขาพี่ยังไปคบหาเขาได้อย่างไร นี่คือภาพ สมมุติที่ผมคิดว่าน่าจะเปรียบเทียบให้เห็นได้ เช้าวันนี้จึงเป็นอีกวันหนึ่งครับที่เราต้องติดตามข่าวระหว่างประเทศอย่างใกล้ชิดสนิทสนมและติดตามทุกมิติของข่าวมีอะไรด่วนมีอะไรร้อนผมจะตัดเข้ามาวิเคราะห์ จิบกาแฟพร้อมๆกัน สวัสดีครับ